ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ก็ใช้ L50 ขับโดยเปิ้ล 115 ดันตูด รอดูครับว่าจะขึ้นไหวไหม ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องคิงดั้มซิ่ง โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวครับ หนักเกินครับ หนักเกิน รถไถก็จะจมครับ หน้าฝน ประมาณนี้ครับ หน้าฝน เรียบร้อยครับ ไม่ขึ้นครับ ไม่ขยับเลยครับงานนี้ ค่าแรง ค่าแรงหมดครับ ค่าแรง
เอามากระโจมก่อน เอากระโจมมาขวด
บ่ขึ้นดอก บ่ติงเลย รถบ่ติงเลย เออ
เอาเสียมมาขุดออก มันก็ทำอยู่
แต่ว่ามันบ่ติงติ รถเรามันบ่มีแฮงปานนั้นติ รถอันนี้มันบ่ได้อันนี้ได้นี่
อันออกมันสิไปยังมั่ง เอาเสียมมาขุดออก
ตั้งแต่ 20 เฮายังว่าเฮายังบ่ไปได้ขนาดนี้ เฟืองท้ายบ่จำก็จริงอยู่ แต่ว่ามันหนัก
เออ นะ เอามานี่ออก
มันพูด 4 ตันหมดอยู่นี่
เอาเสียมมาขุดออก
สี่ หลายกว่าสี่อยู่บ่เจ้า ไปไหนล่ะ ก็สตาร์ทไปโลด บ่ต้องดับติล่ะ
เอ้า
เกมขึ้นไม่ได้
นางคือเบะเอา ว่านี่มันลุบลงอะ มันสไลด์ลง ลุบลง
บอกขนแล้ว ลาวบ่อยากขนลง <laughs> เอาลงจักสองแถวพุ้นแหล้วบัดนี้ ลองเบิ่ง แถวสองแถวหลังเนี่ย ต้องเอาลงเลย ดีกว่า คันไปเอาแมคโครมา ตามว่าเนี่ย สตาร์ทก็ 4,000 นะ ค่าแรงก็บ่พอนะ
บ่ คันรถดำดินหนักๆ อยู่ดึงข้างหน้า
แม่นอยู่ มันบ่มีติล่ะ ก็ต้องขุดดินออกก่อนครับ หาวิธีใหม่
อันนี้มันล็อกเหรอ
ไม่ขึ้นแล้ว รถมันก็เครื่อง 110 เอง
เครื่องน้อย
KS 110 มันบืนไม่ได้ เฟืองท้ายก็เฟืองท้ายวิ่ง หนักเลยงานนี้ นำโดยเสี่ยโต
ฉีดวัคซีนแล้วเป็นไง
ฉีดวัคซีนมาเป็นไงครับ โอ้ ลืมสัมภาษณ์
กินเหล้า กินแอลกอฮอล์
โอ้ อยากกินเหล้าแล้ว โอ้
สั่น
สั่น สั่นเลยใช่ไหม สั่นอยากกินข้าว โอ้ย อยากกินเหล้า
เหล้า
โอ้ย ลองวิธีใหม่นะครับ ลองดูอีกรอบครับ ว่าจะขึ้นไหม ตามน้องเอก โต โต ตามน้องเอก ตามน้องเอก เออ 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 นั่นนะ ซ้ำมันนะ ไม่ขยับเลยครับ
ขุดออกหลายๆ โลด ขุดออกเบิดหน้าเบิดหลังโลด
เดี๋ยวคอยลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหวไหม ปอเปิ้ล ปอเปิ้ลอีกแล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหม ป้ายทะเบียนได้เปิ้ล เออ เดี๋ยว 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 ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาดินไปใส่ข้างหลังก่อน ไปใส่ข้างหลังก่อน แล้วก็ยังถอย ถอยเดินหน้าไป
บ่ต้องถอยดอก ไปเลย ไปเลยนั่น ขุดทางหน้าออกโลดนั่น มันไปอยู่นี่
ไปอยู่ ขุดออกโลด
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องขูดขี้ดินออกดีดขูดดินออกก่อนครับแป๊บนึง
เดี๋ยวลงก่อน
ครับลำบากใจจะได้ คือบอกกัน
ถอยมาดูเดียวก่อน
<laughs> ทางนี้เปิ้ล เอามาใส่ทางนี้น้ำเนี่ย พ่อด้านั่นสูงมันสิสูงโพด
ถอยเราถอยก่อนนะ อย่า
รอบสามครับรอบสาม
ถอยหลังถอยหลัง
รอบสามครับ
ถอยหลังเลย
ติงบ่บุ
อย่าเบรกไว้
เหยียบ ต้องถอย
ทำอยู่ก็ได้
หมดแล้วเราเหยียบ
อย่าก็เลยแกแบบนี้
เหยียบนี้โค้งคาดโดนหน้า
เฝ้าคางคานปองแนงสิวะ
รุ่นนี้ เป้าเท่ากับปั่นนี่
มีน้ำเด้อครับพี่น้ำ
โอ้ยเขายังไงกูอยู่
โอ้ย มาคือแท้เนาะคุยยังไงกว่าว่าซาน ว่าซาน
ฟังนะพี่ ฟังนะ
เดี๋ยวรอชมครับว่าจะขึ้นไหวไหม เมื่อกี้นี้ก็ดันลองดูก็ขึ้นครับขึ้นติงขยับนิดนึง ขยับนิดนึง ถ้าไม่ออกนะครับเอาอีกแถวหนึ่งออกว่างั้น ขนลง
แถวหนึ่งไป
แถวเดียวแถวเดียว แถวเดียวระหว่างเงามาเนี่ยนี่
แถวเดียวแต่หลายไง
แถวเดียวระหว่างเงาซื่อ
แกก็เล่นนี้
บอกแล้วอยากแห้งๆมันมดมดมด
ลองดูครับ ดันแม่เปิ้ล
โยกได้เหรอโยก บอกเราโยกเลย
เหยียบบ่พร้อมกันเว้ย มาลุ้นกันนะว่า KS 115 จะขึ้นไหวไหม เออ เรียบร้อยครับ
ใช่แน่ใช่
โอ้ย โอ้ย
แน่ถอยมาไหม
มอเตอร์ไซค์เด้อเราบ่เห็นได้หัน
เอามาใส่แน่
มอเตอร์ไซค์ได้หันว่าบ่เห็นได้หัน
ถอยเอียงซ้ายมาก ถอยกลางๆมาเลย
ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ดำเนินการโดยเปิ้ล115
ว่าหัวจนไปเรียง
<laughs> วัวจะไม่ได้เลี้ยงครับว่างั้น <laughs> มาเอารถขึ้น นะครับ ติดลม หน้าฝน
ถอยมาเลยครับถอยมาเลย
มาผิดซอยชีวิตเปลี่ยนผันนะครับ
ถอยกลางๆมาถอยมากลางๆแดกไก่ไง
เนี่ยครับ ต้องเอาปุ๋ยขึ้นอีกรอบหนึ่ง
เหงื่อยังไม่แห้งตรงมา เหงื่อยังไม่แห้งเลย
ถ้าบ่มีพึ่งเขาว่าอยู่ละ
ขวาขวา
เดี๋ยวผมใจเอาดอก
ขวาเราตรงมาเลยนั่น
ครับ โอเคครับ งั้นเจอกันคลิปหน้าครับ